สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เชงคูดทองบวก2ดูกันเลยว่าจะตีทันไหม เอา เชงคูดหายเหลือแต่ผู้เฒ่าบี เป็นไอดีนะ เป็นไอดีนี้นะครับที่ใช้ผู้เฒ่าได้ใช้เชงคูดบวก2 9989Y สงสัยเขาเปลี่ยนตัวนะครับ จัดไป มีรอทองด้วย ตอนนี้จะบวกผู้เฒ่าบีบวก3นะครับ แต่ว่ายังขาดเศษอาคาอินุอยู่ ก็ต้องรอกันต่อไป อันติ เรียบร้อย รอทองไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ เมื่อมีผู้เฒ่าบีทอง โจมตีหนักมาก 500,000 นั่นเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมาตี การต่อสู้ 15 คนดาวไลน์นะครับ จัดไป โดยส่วนตัวในชอบ หนวดท่าหนวดขาวมากนะครับ เพราะว่ามันตี ข้างหน้า3ตัว แล้วแบบก็ตีแรงด้วย อันติ เสียงมุ้งมิ้งมาก ปีศาจวัวมันจะอยู่ในรูปนะครับในเกมเนี่ย มันจะอยู่ในคุกเอ็มพีราครับปีศาจวัวเนี่ยตัวตะเกียแล้วก็ตัวพวกนี้เหมือนกันแรด สำหรับใครที่ดู วันพีซภาคมาริฟอร์ดก็จะรู้จักนะครับ เชงคูดนี่บวกยากมาก ต้องใช้แต่ตัวเองบวก
ใส่หัวไป ใส่หัวไป
เรียบร้อย ตอนนี้ขายคริสตัลทองอีก5อันนะครับ ถึงจะได้เอเนลทอง ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวอยู่เชงคูดทองบวก2แล้วก็การต่อสู้15ดาวร้าย จากกันคลิปต่อ